ห้า อาหารช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะคะจนส่งผลให้น้ำหนักไม่ยอมลดลงนะคะและทำให้เกิดการสะสมไขมันเพิ่มตามมานะคะคลิปนี้ค่ะจะมาแนะนำนะคะห้าอาหารนะคะที่มีส่วนช่วยกระตุ้นทำให้ระบบเผาผลาญทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะหนึ่งค่ะแอปเปิลนะคะในแอปเปิลค่ะจะมีสารสำคัญตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าเพคตินค่ะซึ่งเขาจะไปช่วยนะคะควบคุมการดูดซึมของไขมันเข้าสู่ร่างกายนะคะและมีสาร antioxidant นะคะที่ช่วยควบคุมนะคะดูแลในเรื่องของระบบเผาผลาญให้ดีขึ้นนะคะหากกินประจำทุกวันนะคะจะช่วยให้ระบบเผาผลาญค่ะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสองค่ะพริกค่ะมีสารที่ชื่อว่าแคปเซอิซินนะคะซึ่งช่วยในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและยังช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ดีเยี่ยมเลยค่ะแถมยังช่วยเพิ่มการขับเหงื่อได้ด้วยสามขิงเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนจึงช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารได้ดีมากแถมยังเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีเยี่ยมค่ะสี่ค่ะข้าวกล้องในข้าวกล้องมีไฟเบอร์สูงไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญนะคะข้าวกล้องยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีเยี่ยมห้าค่ะชาเขียวชาเขียวเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีมากๆซึ่งชาเขียวค่ะจะช่วยเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพแถมยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอีกเยอะเลยค่ะค่ะช่วงไหนที่สาวๆรู้สึกว่าร่างกายเราไม่ค่อยปกตินะคะเช่นเหงื่อไม่ค่อยออกน้ำหนักไม่ค่อยลดนะคะสามารถที่จะหาอาหารเหล่านี้ค่ะมาทานบ่อยๆได้เลยค่ะคลิปนี้ดีฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ให้ออยเยอะๆนะคะ